สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มเป็ดพะโล้นะคะ สูตรแบบง่ายๆค่ะทำไม่ยากนะคะ เราได้เป็ดเชอรี่แบบตุ๋นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ครึ่งครึ่งตัวนะคะ เรามาทำการหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มนะคะ ส่วนผสมก็มีมะนาวค่ะ มะนาวสองลูกค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลากระเทียมค่ะ มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาตำน้ำจิ้มเป็ดพะโล้นะคะ ใส่กระเทียมค่ะลงไปค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ เราใส่ไปทั้งก้านนะคะ ตำส่วนผสมค่ะ ให้พอละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เราจะบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ไม่มีน้ำมะนาวนะคะ เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ เราใช้น้ำมะนาวค่ะ จะหอมกว่าค่ะ ค่ะ เรามาดูน้ำจิ้มเป็ดพะโล้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาน่าทาน รสชาติสามรสนะคะ เราจะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ ให้ได้สามรสนะคะ โอเค อร่อยแล้วค่ะ เราจะตักใส่ถ้วยนะคะ ค่ะ น้ำจิ้มเป็ดพะโล้เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ ให้ออกสามรสนะคะ ค่ะ แล้วก็ทานคู่กับเป็ดพะโล้ค่ะ เป็ด เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เขานึ่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งต้มตุ๋นอร่อยนะคะ หอมค่ะ แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเป็ดพะโล้ค่ะ ค่ะ ทานเป็นกับแกล้มนะคะ หรือกับข้าวนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ